อืมหอมเลยเนี่ยใบโหระพาใช่ไหม
โหระพา
อันนี้คือเราทำเลยนะ
ก็คือเอามันหมูเนี่ยมาเจียวเอาน้ำมันหมูเพื่อมาทำกับข้าว แล้วส่วนไอตัวกากหมูเนี่ยก็เอามากินได้อีก
อืม นี่คือต้องใช้ไฟอ่อนเนี่ย
ก็กลางๆถ้าเปิดไฟแรงไปมันจะไหม้
ไฟกลาง อืม ไฟอ่อนนะช้า
ถ้าไฟอ่อนไปก็ช้า
ช้าเกินสรุปไฟกลาง
ใช่ไฟกลาง
ไฟกลาง
ๆอันนี้ก็ถือว่าแรงเหมือนกัน จริงแล้วเปิดสักแปดร้อยวัตต์พอ
ไว
นี่เปิดพัน ช่วงแรกๆอ่ะมันออกจากตู้เย็นมันยังเย็น
อืม
ให้มันพอมันเริ่มมีน้ำมันมันจะเริ่มเริ่มเร็วขึ้น น้ำมันเริ่มไหล แต่ถ้าตรงไหนที่แบบเนี่ยมีเศษหมูเนื้อแดงมันจะกระเด็นเหมือนมีหนังแบบ
อืม
เวลาเจียวมันจะกระเด็นแต่ถ้ามันเป็นมันขาวล้วนมันจะไม่กระเด็น
อืม
แต่ถ้ามันโดน
ถ้าจริงๆเข้าใจผิดมาตลอดนะเข้าใจเข้าใจว่ามันนี่ตัวตัวกระเด็น
ถ้ามัน แต่ถ้าถ้ามันมีน้ำแข็งหรือมีน้ำมันก็จะกระเด็น
เออเออ
เพราะที่มันกระเด็นออกมามันก็คือน้ำนี่แหละ มันอยู่รวมกับน้ำมันไม่ได้น้ำเปล่า
อันนี้ก็คือต้องไปจนกว่า ให้มันเหมือนสุกเลยใช่ป่ะถูกป่ะ
ให้มันกรอบอ่ะ
เออให้มันกรอบ
ให้มันรู้สึกกรอบ เวลารู้สึกกรอบตะหลิวแตะดูมันก็จะรู้สึกได้ มันจะไม่นิ่ม
แซมตะหลิวสัมผัส
มันจะไม่นิ่มมันจะมันจะแข็งเด้งๆสู้มือ
อืม เจ๋งว่ะทำน้ำมันกินเองเฉย ได้
แล้วมันทำอาหารอร่อยด้วยน้ำมันหมูเจียวใหม่ๆยิ่งโคตรหอมมันทำกับข้าวอร่อย
อืม
แล้วดีต่อสุขภาพด้วย แต่ก่อนโดน นายทุนหลอกมาตั้งนานว่าให้กินน้ำมันพืช แล้วพอมาวันนี้หมอบอกว่าน้ำมันพืชอะอันตราย
เออ เออเอาหมอหมอเป็นคนบอกเองใช่ป่ะ
เหี้ยแล้ว แล้วแล้วกินกันมาเป็นสิบสิบปีน้ำมันพืช
อืม
น้ำมันพืชมันต้องเป็นแบบต้องแบบอย่างดีจริงๆต้องเป็นพวกน้ำมันมะพร้าว
เออเออเออเหมือนเคยเห็นอยู่น้ำมันมะพร้าวขาวๆใช่ป่ะ
น้ำมันมะกอก แต่ว่าน้ำมันมะพร้าวมันมีกลิ่นมันทำอาหารมัน มันก็ไม่ได้ทำง่าย
เคยเอาน้ำมันมะพร้าวมาทอดอยู่ คือแบบถ้าไก่สุกแล้วอะสุกแต่ไม่เหลืองนะออกไปแบบสีมันไม่ได้เหลืองนะ
ๆถ้าไงทอดยังไงน้ำมันปาล์มอะทอดได้ดีสุดกรอบกรอบสุด ส่วนใหญ่ร้านทุกร้านที่ทอดทอดข้างนอกก็น้ำมันปาล์ม
อืม ใกล้แล้ว ตอนนี้เราเขาเรียกเจียวว่ะ
ใช่
เราเจียวมาจนประมาณน่าจะประมาณห้านาทีได้ จากไม่มีน้ำมันนะฮะตอนนี้น้ำมัน
ก็รินน้ำมันออกมาแล้วก็เก็บกากหมูไปกินได้ด้วย
ที่ คือแบบนี้เราก็ต้องไม่ไม่ต้องเสียเสียตังค์ไปซื้อน้ำมันเลยใช่ไหม
ใช่ก็เสียตังค์ซื้อกากหมูไงไอ้ซื้อมันหมูอ่ะ
เออ ซื้อมันหมู ทำน้ำมันด้วยตัวเองนะ พูดถึงก็ไม่ตอนแรกคิดว่าน้อยนะเยอะนะเนี่ย
เยอะ
เยอะนะเนี่ย
ขนาดไม่กี่นี่เองนะ
อืมเมื่อกี้เมื่อกี้กากหมูประมาณเท่าไหร่ขีดไม่ถึงเนี่ย
สี่ ไม่น่าถึงขีด
เพราะแค่จับมือเดียวเองนะ
ประมาณเต็มที่ก็ขีด ประมาณเต็มที่ก็ขีด
อืม ไม่ถึงขีด ได้น้ำมันมาคือทำอาหารได้ หนึ่งมื้อเลยอ่ะ
เยอะไปด้วยซ้ำแต่ถ้าเยอะปุ๊บเราก็สามารถตักเก็บใส่ ใส่ชามไว้แล้วก็ พอ มันเย็นตัวมันจะแข็งกลายเป็นเหมือนแบบ เป็นก้อนเสร็จแต่พอมาโดนโดนโดนความร้อนปุ๊บมันก็กลายเป็นน้ำมันใหม่
อ๋อเหรอ อ๋อ
เก็บไว้ใน ใส่ถ้วยแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นได้ แล้วพอจะใช้ก็ไอ้นี่กลับมา โดนความร้อนแป๊บเดียวมันก็กลายเป็นน้ำมันแล้ว
นี่เราได้ความรู้จากเชฟแซนนะ โอเคถ้ากับตอนนี้เราจะได้เป็น กากหมู รอให้แห้งน่าจะกรอบ ก็ น้ำมันเรียกอะไรน้ำมันหมูเลยแหละ
ใช่
น้ำมันจากมันหมู
คือเดิมทีแล้วเขาก็ใช้น้ำมันหมูทำกับข้าวเนี่ยแหละคนสมัยก่อน
อืม
แล้วจนมามีหมอบอกว่าน้ำมันหมูอันตราย ให้ไม่ใช้น้ำมันพืช แล้วสุดท้ายแล้วก็กลับมาบอกว่าน้ำมันพืชอันตราย
รอยสักก็เป็นส่วนหนึ่งของความอร่อยนะ <laughs> ใส่กระเทียมไปแล้วตอนนี้เราใส่หมูหมูสับ คลิปนี้ดูไม่มีอะไรนะแค่ ให้เพื่อนทำอาหารให้กิน <laughs> ให้เราแชร์ความรู้ด้วยแค่น้ำมันน้ำมันหมูนี่ก็คือแบบเฮ้ยสุดยอดแล้ว คือจริงๆมันใช้เวลาไม่นานนะแป๊บเดียวนะเมื่อกี้ เอารวมๆแล้วจากจากเอ่อจากมันหมู มาเป็นน้ำมันหมูก็ไม่เกินเลยไม่เกินสิบนาทีเลยอ่ะ
ใช่
ก็แบบไฟไฟอ่อนๆใช่ไหมเพราะเมื่อกี้เราใช้ไฟไฟแรง
อยู่ที่ว่าเยอะน้อยอยู่ที่ไฟ อยู่ที่อะไร
เมื่อกี้เรารีบเพราะมันเพิ่งออกมาจากฟิตแล้วเราก็เลยใช้ไฟแรงก่อนแล้วก็ เอามาเป็นไฟกลาง พอเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำมันเนี่ยมา
ทำกับข้าว
คั่วหมูสับต่อ ยังไม่ได้ถามเลยนะว่ามันเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวรอดูตอนจบเลยว่ามันคืออะไร หรือว่าถ้าใครชอบแซมทำอาหารเดี๋ยวแซมจะเปิดช่อง YouTube นะทำอาหารให้ดูความให้ความรู้นะ คอมเมนต์มาได้นะถ้าใครอยากดูแซมทำอาหาร แต่เป็นง่ายๆว่าคือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่
ถ้าใครอยากท้องเสีย
เอ้ย ต่อไปมาแล้วน้ำมันพริกเผา
พริกเผาเลยไม่ใช่น้ำมันพริกเผา
พริกเผาเลยเหรออืมพริกเผา
ใช่ ไม่ใช่น้ำมันพริกเผาอันนี้คือพริกเผาเลย
เผา กินไงเห็นกระป๋องอันนั้นปุ๊บนี่นะไม่รู้กระป๋อง
ถ้าน้ำมันพริกเผาปกติจะเป็นขวด ชัวห้าเซ็ง
อืม เออน่ะใช้ปกติใช้นั้นไงแต่กินว่าเอ้ยมันน้ำมันพริกเผา นี่คือพริกเผาเลย เอาเป็นว่าผมจะไม่เขียนชื่อเมนูดีกว่านะให้ดูกันว่ามันคืออะไร
สรุปไม่รู้
<laughs> แต่คือเอาง่ายๆว่าใครดูคลิปนี้แล้วทำตามได้ง่ายๆ
ง่าย
แล้วก็ไม่แพงด้วย ซึ่งสมัยนี้นะข้าวปลาอาหารแพงแพง ร้อยหนึ่งเอาตรงๆตอนนี้กินข้างนอกคือแทบไม่อิ่มแล้วนะ สำหรับแบบผู้ชายแล้วนะผู้ชายมีพุงอ่ะร้อยหนึ่งไม่อิ่มแล้ว แต่จริงๆอ่ะอันนี้คืออาหารของคนลดความอ้วนแต่ก่อนแซมหนักเท่าไหร่นะ
อาหาร
แบบหนักๆอ่ะ
หนักเก้าสิบ
เก้าสิบ ตอนเนี้ย
เจ็ดสิบ
ตอนเนี้ยเจ็ดสิบ
แต่ปกติมื้ออย่างนี้ก็ตอนสายก็จะไม่กินพยายามไม่กินข้าว ลดแป้งลดน้ำตาล
อืม นี่นะ จากคนอายุเอ้ยไม่ใช่อายุน้ำหนักโอ้ น้ำหนักเก้าสิบนะลดมาเหลือเจ็ดสิบ ด้วยการกินอาหารแบบนี้นะทำอาหารแบบนี้
ทำอาหารแล้วก็ปกติก็ทำกับข้าวแล้วก็กินกับผักอะไรเงี้ย
ใช่ไหมพออย่างน้อยเขาเรียกอะไรเหมือนการ
ไม่กินข้าว
ลดความอ้วนมันหลักๆก็คือการควบคุมอาหารถูกต้องไหมหลักๆเลย แต่ควบคุมอาหารนะควบคุมมากปุ๊บเราก็ไม่อร่อยถูกป่ะ
อ่า
ควบคุมสักคลีนคลีน
นี่ไม่ขนาดนั้น
เออต้องแบบให้มันมีความอร่อยในชีวิตนิดนึงมีสีสันก็ประมาณนี้นะทำน้ำมันเองแล้วหนึ่งนะที่เห็นนะ
ชิมกัน ที่ใช้แผ่นฟอยล์เพราะว่า ขี้เกียจล้าง
อืม
ขี้เกียจล้างหม้อทอด
ดีแล้วเราก็ใช้อยู่ จะบอกมันทำหมูกรอบเองอ่ะ
อืมทำหมูกรอบเอง
เอาเรื่อง
อันนี้เนื้อมันเขาเลือกมาไม่สวยเนื้อมันหนาไป
อืม
มันไม่ได้เลือกเอง มันก็เลยเนี่ยแยกเป็นชิ้น
อืม
เพราะว่าส่วนเนื้อมันเยอะไป
อืม อันนี้ก็คือหมูกรอบที่ทำมาแล้วรอบนึงแล้วเอามาอุ่นนะ
ใช่ เนี่ยเนื้อมันเยอะไป จริงๆแล้วมันต้องเลือกเอง ถ้าเลือกหมูกรอบถ้าเลือก
อันนี้จะเอามาผสมผสานหรือว่าเสร็จแล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยวเอาไปใส่ในนั้น
อ่ะยา
ต้องใส่ทีหลังไงเดี๋ยวมันไม่กรอบ
อืม
เพราะว่าหมูกรอบมันสุกอยู่แล้ว หั่นไม่ขาดเลย
หมูกรอบมันมีตรงแบบคมกริบ
ใช่จริงๆแล้วมันต้องสับแต่ว่าอันนี้ซิงค์มันไม่แข็งแรงสับไม่ได้
อืม
เพราะว่ามันเป็นปูนหล่อมาสับเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวชิบหาย เดี๋ยวพัง สวยๆก็มีนะ นานๆจะสวยที จริงๆแล้วมันต้องแค่นี้ เนี่ย
อืม
ติดเนื้อมาเต็มเลย
อ๋อเออ
มันฉลาด มันเอากำไรเยอะเพราะว่าหมูสามชั้นมันแพง แต่มันตัดติดส่วนเนื้อมาเยอะเราก็ขาดทุน
อ้าวจริงๆเนื้อเนื้อมันต้องแพงกว่ามันไหมเหรอ
อืมหมูกรอบในหมูทั้งหมดคอหมูแพงสุดรองลงมาก็คือหมูสามชั้น
อืม อืม
แล้วก็เป็นหมูสันคอ ถูกสุดคือหมูเนื้อแดง
อืม
กับสะโพกอะไรเงี้ย หัวไหล่ หั่นชิ้นใหญ่ๆครับ จะได้เต็มปากเต็มคำทำกินเอง อุ้ย
ร้านนี้ไม่มีคำว่าหมูล่องหนนะฮะ
ใช่ ต้องเต็มปากเต็มคำ ใส่นมครับเพิ่มความนัว
แต่เมนูนี้คือไม่อ้วนใช่ป่ะ หรือว่าเล็กน้อยเอาอร่อย
ถามว่า คือเอาอร่อยมากกว่า
เออ
ถามว่ามันอ้วนไหม <laughs> มันก็
นิดนึง
ใช่มันก็อ้วนคือหลักๆจริงๆคนเราที่มันอ้วนมันอ้วนจาก จากข้าว จากแป้งจากน้ำตาล
อ่ะคาร์โบไฮเดรต
ใช่แต่หมูสามชั้นอะไรเงี้ยไขมันธรรมชาติมันกินได้ แต่ไม่ใช่แบบกินแบบหน้ามืดตามัวนะ ชอบโหระพา
ใส่โหระพา
ใส่เยอะ
ตามเข้าไป
หอม
สายผักสายเขียวก็มา ตอนนี้เราใช้ไฟประมาณ
พันกว่า
พันวัตต์
กลางๆแต่ว่ามันก็พูดว่ากลางไม่ได้เพราะว่าเตาไฟฟ้าแต่ละตัวมันให้ไฟความร้อนไม่เท่ากัน
เอ้ยมีคนทักมาในไลฟ์บอกทำไมพี่แซมไม่เปิดร้านขายสักทีคะ
ใช่เหรอ ไม่น่ามีอะ
ไปไปอีก
ชอบกินโหระพา กินผักเยอะๆให้หอมหอม เพื่อความกรอบแล้วก็ค่อยใส่หมูกรอบไปคลุกทีหลังเพราะว่าของมันสุกอยู่แล้ว
มาแล้วว่า
อย่าให้มันโดนน้ำมาก
กิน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  หมูกรอบอย่าให้ไปโดนน้ำนานนะมันจะเปียก
แต่มันจะไม่กรอบ
เดี๋ยวจะไม่กรอบ
จริงๆแล้วถ้าทำด้วยหม้ออบมันจะค่อนข้างกรอบนาน
เอาง่ายๆระหว่างระหว่างหมูกรอบที่ผ่านทางหม้อหม้ออบกับทอดอ่ะอันไหนกรอบนานกว่า
จริงแล้วหม้ออบกรอบนานกว่าแต่ว่าทอดด้วยน้ำมันอร่อยกว่า
อืม
ถ้าเทียบรสชาติ
เออก็จริงนะเคยเคยทำที่ ทอดด้วยน้ำมันอร่อยกว่า
เพราะอันนี้มันออกแนวลีนมันจะแบบหมูมันจะแห้งกว่า
อืม
เสร็จ
เสร็จ ขึ้นจานแล้ว